คนที่แบบป่วยบ่อยๆมีการติดเชื้อบ่อยๆปีหนึ่งจะต้องกินพวกยาปฏิชีวนะ2ครั้ง3ครั้งอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีระบบทางเดินหายใจเขาอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกันคนกลุ่มนี้เสี่ยงกับโควิดมากน้อยเท่าไหร่ฮะคุณหมอ
ในกลุ่มคนที่กินยาปฏิชีวนะ ส่วนใหญ่ยาปฏิชีวนะเนี่ยจะกินในกลุ่มคนที่เป็นโรคปอดติดเชื้อนะคะ แต่จริงๆในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้ที่เป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะได้รับกลุ่มที่เป็นเหมือนยาพวกกลุ่มยาแก้แพ้หรือยาพ่นที่มีส่วนผสมของคอร์ติโคสเตียรอยด์เป็นกลุ่มสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เวลาได้รับสารพวกเรารู้ใช่ไหมคะว่าสเตียรอยด์มันไปกดภูมิคุ้มกัน เราได้รับสารพวกนี้มาเข้าเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคม
อืม
แต่ถามว่ามันจำเป็นไหมมันจำเป็นค่ะ ผู้ป่วยที่เขาหายใจ ปอดเขาไม่ดีเนี่ยยังไงเขาก็จำเป็นที่ต้องได้กลุ่มพวกนี้เพื่อที่จะทำให้การหายใจเขาดีขึ้นนะมันก็ทำให้ภูมิมันก็แย่ลงนึกออกไหมคะ
ครับ
กินได้สเตียรอยด์เยอะขึ้น ภูมิก็แย่ลง แล้วก็แน่นอนเวลารับเชื้อโควิด ก็จะติดเชื้อง่าย แล้วก็มีความรุนแรงของโรคได้เยอะคนอื่น ค่ะ
เพราะนั้น ถ้าเกิดว่ายังไม่ติดเชื้อเนี่ยเสริมภูมิตัวเองไว้ให้ดีก่อนก็ดีนะครับอย่างพวกสารอาหารที่ช่วยเสริมภูมิช่วงก่อนหน้าจะมีการออกมารณรงค์ให้กินเห็ดค่อนข้างเยอะเลยคุณหมอเพราะว่าบอกว่ามีเบต้ากลูแคนอยู่ในนั้น จริงๆแล้วเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาก็จะมีการทำออกมาในรูปของสารสกัดด้วยเหมือนกันที่สกัดออกมาจากเห็ดนะตรงนี้คุณหมอพอจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้กับพวกเราไหมครับ
โหนี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือโดนถามมาเยอะเหมือนกันเนาะในกลุ่มของกลุ่มเห็ดหรือกลุ่มเห็ดเขาจะเรียกว่ากลุ่มเห็ดในทางการแพทย์อะค่ะหรือ mushroom medicine เนี่ยโดยเฉพาะตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เด่นหรือเป็นพระเอกมากนะเรื่องอันนี้เท้าความนิดนึงว่านอกจากเขาจะเรื่องในช่วยในเรื่องการเสริมภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับโรคปอดแล้วเนี่ยมันก็เป็นเสริมภูมิในเรื่องของการต้านมะเร็งได้ เพราะตรงนี้จะมีงานศึกษาวิจัยมาเยอะมากนะคะว่าเบต้ากลูแคนที่สกัดจากเห็ดชิตาเกะเนี่ยค่ะมันจะแบบตัวเขาเนี่ย เขาจะไปช่วยเสริมภูมิของเซลล์ก็คือหมายถึงว่าเสริมยังไงนะคะคือเซลล์เราลักษณะเซลล์มนุษย์จะเป็นกลมๆใช่ไหมทรงกลมใช่ไหมอาจจะไม่ได้กลมดิกนะคะทีนี้ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นเหมือนตัวจะไปแบบเหมือนกับสร้างกำแพงตรงผนังเซลล์อะค่ะแล้วก็ไปช่วยในตัวของ DNA ในเซลล์ด้วยให้เราเซลล์เราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ มีภูมิคุ้มกันได้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นจากการศึกษาวิจัยในกลุ่มของ
อืม
anti aging ก็นำไปใช้เยอะเหมือนกันนะคะในการเป็นเสริมภูมิโดยรวมอันนี้จริงๆไม่เฉพาะแค่โรคปอดได้ในโรคทั่วๆไปหรือคนทั่วๆไปได้เลยแนะนำว่าจริงๆทานทุกวันก็ยังได้ค่ะ
เพราะนั้น ทานทุกวันได้เลยนะครับใครที่ชอบกินเห็ดนะครับสามารถรับทานเห็ดได้ทุกวันเพราะจะได้เบต้ากลูแคนนะแต่ถ้าจะดีก็คือในรูปแบบของสารสกัดที่เขามีเบต้ากลูแคนสกัดออกมาแล้วก็จะง่ายยิ่งขึ้นไปอีกจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่เป็นกลุ่มของเบอร์รี่อย่างนี้ก็สามารถจะใช้เรื่องของการลดการอักเสบได้เหมือนกันเพราะว่ามี
ได้ ค่ะ
antioxidant อยู่ตรงนี้คุณหมอมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วกลุ่ม antioxidant เนี่ยมองว่ามันเป็นกลุ่มที่เหมือนกับช่วยได้หลายเรื่องมากๆนะคะไม่เฉพาะเกี่ยวกับการอักเสบก็คือหมายถึงว่าเขาจะเป็นตัวกำจัดอนุมูลอิสระได้อย่างดีเลยเริ่มตั้งแต่สมมุติยกตัวอย่างในกลุ่มคนเป็นโรคปอดนี่ค่ะเริ่มตั้งแต่สมมุติว่าเขามี antioxidant เยอะๆในร่างกายเนี่ยนะคะจากกลุ่มอะไรก็ตามนะโดยเฉพาะถ้าเป็นสารสกัดจากเบอร์รี่ที่ช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเนี่ย ในกลุ่มคนที่สูบบุหรี่จัดเนี่ยก็ทำให้ปอดเขาถูกทำลายลดลงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มที่แบบติดเชื้อไปแล้วนะคะก็ทำให้เหมือนกับส่วนหนึ่งเขาจะช่วยไปต่อต้านในการต่อสู้กับเชื้อโรคด้วยทำให้ความรุนแรงก็ลดลง